สวัสดีครับพี่น้องทุกทุกท่านครับ ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องนาคาชาแนลนะครับ ครับกับผมบ่าวนาคาคนเก่าคนเดิมครับพี่น้องครับ ครับสำหรับมื้อนี้นะครับบ่าวนาคานะครับก็มาอัปเดตมะเขือนะครับ ให้พี่น้องได้รับชมรับฟังกันนะครับผมนะครับ ซึ่งตอนนี้นะครับ เป้าหมายนะครับที่วางไว้นั่นนะครับ พี่น้องยังบ่ได้นะครับผม เป้าหมายก็คือเก็บแต่ละรอบให้ได้รอบละ 400 ถึง 500 กิโลนะครับ ในพื้นที่ 1 ไร่นะครับที่ปลูกนะครับ พื้นที่ 1 ไร่นะครับผม แต่ว่าตอนนี้นะครับก็ยังบ่ได้นะครับ สูงสุดก็อยู่ที่ 200 กิโลนะครับ แล้วก็ส่วนมากสิบ่ถึงนะครับ มีแต่ 100 กว่า บ่ถึง 100 ก็มีนะครับพี่น้อง ซึ่งนะครับมันก็มีปัญหาหลายๆอย่างนะครับ ที่เฮ็ดให้มะเขือบ่ได้ตามเป้าหมายนะครับ เดี๋ยวสิพาพี่น้องเบิ่งนะครับว่าปัญหามันคืออิหยังแน่นะครับ อันดับแรกเลยนะครับ พี่น้องก็คือกำจัดเพลี้ยกำจัดหนอนบ่ได้นะครับ พี่น้อง หลายๆคนก็คือสิสงสัยว่าอ้าว ก็คือเห็นฉีดยาตัวนั้นตัวนี้อยู่นะครับ ก็ฉีดอยู่นะครับพี่น้อง แต่ว่า เก็บขากล้องนิดนึงนะครับ ฉีดอยู่นะครับ แต่ว่ามันก็บ่ได้ผลเต็มร้อยนะครับ เนื่องจากว่านะครับ เนื่องจากว่าตอนนี้นะครับมะเขือใหญ่เต็มที่นะครับ ใหญ่เต็มที่ แผ่กิ่งก้านสาขาออกเต็มที่นะครับ ก็เลยนะครับเฮ็ดให้มันหนาแน่นจนเกินไปนะครับ มันถี่นะครับ นี่บ่าวนาคาถางออกแล้วนะครับ นี่ถางออกให้มันมีช่องว่างให้ย่างนะครับ เวลาฉีดยานะครับ มันก็สิได้ย่างสะดวกนะครับ แล้วก็ฉีดยาจะได้ทั่วถึงนะครับ พี่น้อง ซึ่งที่ผ่านมานะครับ ฉีดยาเขาฉีดยากยากนะครับ พี่น้อง เพราะฉะนั้นหนอนเนี่ยครับ หนอนเจาะ ฮอยหนอนเจาะ เห็นบ่นะครับ เนี่ยนะครับ หนอนใหญ่นะครับ ตอนนี้เพิ่งมาได้สองสามงวดนี่เองนะครับ ซึ่งนะครับเรื่องปุ๋ยนะครับ มาถืกทางแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็มาถืกทางแล้ว คือใส่เข้าไปแต่ละเทื่อนี่ดอกมันก็สิหลายนะครับ ดอกหลาย เพียงแต่ว่าเมื่อมันออกดอกมาแล้วนะครับ มีแมลง มีหนอนมาเจาะตอนตั้งแต่มันออกดอกเลย ก็เลยเฮ็ดให้ผลผลิตนะครับ เก็บถิ่มหลายกว่าเก็บเอานะครับ ตอนนี้นะครับ เบิ่งนะครับ ดอกก็หลายขึ้นแซมขึ้นมาเรื่อยๆนะครับ ก็เลยเฮ็ดให้ผลผลิตนะครับ ยังบ่ได้ส่ำที่วางเป้าไว้นะครับ นี่คือผลเสียของหนอนเจาะตั้งแต่ในตอนมันเป็นดอกเลยนะครับผม ก็เลยตัดสินใจนะครับ ถางออกเลยนะครับ ง่ามเลยที่มันเดออกมานะครับ นี่ตัวหม่องนี้คือยังบ่ถางครับ เห็นบ่ ขนาดนะครับ ว่าปลูกห่างเลยเด้พี่น้องนะครับ ตอนที่ปลูกนะครับ EP แรก EP ที่ 1 นะครับ พี่น้องหลายๆ คนถ้าจำได้นะครับ บ่าวนาคาปลูกความห่างนะครับ ความห่างระหว่างต้นเนี่ยนะครับ ระหว่างต้น ต้นนี้มาฮอดต้นนี้นะครับ ระยะห่าง 1 เมตรนะครับ ส่วนระหว่างแถวนะครับ ระหว่างแถวเมตร 60 ขึ้นไปนะครับ ส่วนร่องเนี่ยน่าสิอยู่ประมาณเมตร 70 นะครับ ก็ยังถี่พี่น้องนะครับ ยังถี่ เพราะฉะนั้นนะครับ พี่น้องที่กำลังรับชมคลิปนี้อยู่นะครับ ที่อยากสิปลูกมะเขือนะครับ พี่น้อง ผมแนะนำให้ปลูกความห่างระหว่างต้น อย่าให้ต่ำกว่าเมตร 50 นะครับ ความห่างระหว่างต้นเอาเมตร 50 ถึง 2 เมตรนะครับ ส่วนนะครับ ความห่างระหว่างแถวให้อยู่ที่ 2 เมตร 50 ถึง 3 เมตรนะครับ ถ้าปลูกในพื้นที่หลายๆ แบบนี้นะครับ 1 ไร่ขึ้นไปเนี่ยนะครับ พี่น้องบ่ต้องย้านว่ามันสิได้หน่อยนะครับ ยิ่งห่างนะครับ ยิ่งมันแผ่กิ่งก้านสาขาออกได้เต็มที่ ต้นมันก็สมบูรณ์เต็มที่ อีกอย่างเฮาก็ดูแลง่ายนะครับ การฉีดยานะครับ หรือว่าการเก็บมันก็สิง่ายขึ้นนะครับ โอ้ เนี่ยมาคัดมะเขือ ความงามนะงามนะครับ แต่ว่าเพียงแต่ว่าตอนนี้ก็คือหนอนและแมลงนะครับ เอามันบ่อยู่แค่นั้นเองนะครับ และวิธีที่แก้ปัญหาในตอนนี้ก็คิดว่าน่าสิได้ผลอยู่ระดับหนึ่งนะครับ พี่น้อง ก็คือถางออกมันแปนนะครับ ช่องย่างนะครับ เพราะว่าตอนนี้นะครับมะเขือนะครับ สูงท่วมหัวนะครับ สูงก็สูงท่วมหัวนะครับ เบิ่งครับ แต่ละต้นได้แหวกออกจังซี่นะครับ ย่างยาก เบิ่งนะความสูงของมันนะครับ สูงกว่าหลักสปริงเกอร์แล้วนะครับ ซึ่งถ้าเปรียบกับผมนะครับ สูงกว่าผมชัดเจนเลยครับเนี่ย เห็นบ่ <laughs> นะครับ สูงกว่าผมอีกนะครับ ยิ่งสูงนะครับ หรือว่ายิ่งกิ่งก้านมันหลายเท่าไหร่นะครับ หมากมันก็ต้องหลายนะครับ หน่วยมันหลายนะครับ เพียงแต่ว่าตอนนี้มีปัญหาเดียวนั่นแหละครับ คือกำจัดหนอนและแมลงยังบ่ได้นะครับ ซึ่งราคานะครับ ถือว่าปีนี้ก็ถือว่าบ่ขี้ร้ายขี้เหร่นะครับ สำหรับราคามะเขือนะครับ บ่ต่ำกว่า 9 บาทนะครับ ตอนนี้ ซึ่งล่าสุดเก็บเมื่อก่อนนะครับ เอาไปส่งแม่ค้าได้โลละ 13 บาทนะครับ จาก 9 บาท 10 บาทขึ้นมา 13 บาทนะครับ ก็ถือว่าราคาดีอยู่นะครับพี่น้อง เพียงแต่ว่าผลผลิตเฮามันยังบ่ได้หลายนะครับ แต่รอบนี้ก็คือสิได้หลายแน่อยู่นะครับ แต่ว่าเนี่ยหลังจากนี้นะครับ หลังจากถางออกเสร็จนะครับ บ่าวนาคาก็สิฉีดพ่นยาอีกจักเทื่อนึงนะครับ เพื่อให้มันเบาบางกว่านี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้มัน โอ้โห ยิ่งเก็บตอนกลางคืนนะครับพี่น้อง หนอนตัวใหญ่ๆ น่ะเจาะนะครับ ทั้งฆ่าหนอนทั้งเก็บนะครับ นี่หนอนใหญ่มันสิเจาะแบบนี้เป็นฮูจั่งซี้นะครับ เฮ็ดให้ผลผลิตเฮาเสียหายด้วย เนี่ยนะครับ ปัญหาตอนนี้ก็สิมีแบบนี้นะครับผม ส่วนโรคต่างๆ นะครับ บ่ค่อยเห็นนะครับ ตอนนี้ก็คือมีปัญหาแต่พวกแมลงนะครับ ส่วนปุ๋ยก็อย่างที่ว่านะครับ ตอนนี้มาถืกทางแล้วนะครับ ซึ่งปุ๋ยสูตรล่าสุดนะครับ ที่บ่าวนาคาใส่ เป็นปุ๋ยสูตร 9 25 25 นะครับ ซึ่งมะเขือบ่าวนาคานั่นมันใบเลย กิ่งก้านใบมันหลายอยู่แล้วนะครับ ก็เลยลดสูตรตัวนั้นลงนะครับ จากก่อนหน้านี้นะครับ เป็นสูตร 13 13 21 เนาะนะครับ 13 13 21 นะครับ ก็เลยช่วงล่าสุดเนี่ยนะครับ เอาเป็นสูตร 9 25 25 นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าโอเคอยู่นะครับ เรื่องปุ๋ยนะครับ ส่วนนะครับ วิธีแก้ไขกับหนอน กะนี่อีกตัวหนึ่ง ตัวซอยหนึ่งนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสารคาร์โบซัลแฟนนะครับ คาร์โบซัลแฟนนะครับ แต่ว่ามันเป็นชนิดผงแบบโรย เสียมาโรยตามเหง้ามันนะครับ เพราะว่าหนอนตัวใหญ่นั่นนะครับ กลางคืนมันสิขึ้นไปกินหน่วยกินยอดนะครับ แต่ว่ากลางเว็นมันสิลงมาหลบซ่อนอยู่แถวๆ เนี่ยนะครับ ใต้โคนหรือว่าบริเวณใกล้เคียงนะครับ เพราะฉะนั้นก็สิหว่านใส่ทางใต้นำนะครับ ส่วนทางเทิงก็สิฉีดพ่นยาอีกเทื่อนึงนะครับ ก็คือพอตัดแต่งกิ่งให้เป็นมีทางย่างสิ เวลาเฮาฉีดยาก็ฉีดง่ายนะครับ ก็ปลอดภัยกับคนฉีดนำนะครับ ส่วนนะครับผู้บริโภคบ่ต้องห่วงอยู่แล้วนะครับ ถ้าผมฉีดยาปุ๊บ ผมก็สิย่นระยะเวลาเก็บออกไปอีกนะครับ ยืดระยะเวลาเก็บไปอีกนะครับ อย่างน้อยนะครับ ต้องให้มันหลังจากฉีดยาแล้ว อย่างน้อยต้องมี 4 ถึง 5 มื้อนะครับ ซึ่งก็ถึงสิตกค้างก็ตกค้างนิดหน่อยนะครับ แต่พี่น้องนะครับ ผู้เป็นผู้บริโภคนะครับ บ่ว่าสิซื้อผักอันใดก็แล้วแต่นะครับ ถึงเขาสิว่าปลอดสารบ่ปลอดสารก็ซ่าง พี่น้องต้องล้างนะครับ ล้างอย่างน้อยสองสามน้ำนะครับ อย่าไปเชื่อใจนะครับผม ล้างเป็นดีที่สุดนะครับ ถึงสิหน่วยงามหรือว่าหน่วยบ่งามจั่งใดก็ต้องล้างไว้ก่อนนะครับพี่น้อง นี่ความสูงของมันนะครับ มันสูงท่วมหัวแล้วมั้ง มันมาเบียดสปริงเกอร์เฮา มันก็หด มันก็บ่ทั่วนะครับ ต้องหักออก ตัดออกนะครับ แต่ถึงจะเสียดายแน่ก็ต้องตัดออก หักออกนะครับ นี่แหละครับพี่น้อง การทำการเกษตรนะครับ เมื่อเฮาเห็นปัญหา เฮาก็ต้องแก้ปัญหาเฉพาะหน้าไปนำนะครับ มันบ่เป๊ะๆ ตามทฤษฎีนะครับพี่น้อง ท่านใดที่เรียนทฤษฎีมานะครับ แล้วก็มาทำการเกษตรใหม่ๆ เนี่ยนะครับ อาจสิวางเป้าไว้สูงนี่ครับ มันอาจสิผิดหวังพลาดเป้าหลายนะครับ เพราะฉะนั้นอย่าไปตั้งความหวังไว้หลายนะครับ สำหรับการเกษตรมันต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปเรื่อยนะครับ มันบ่เป๊ะๆ ตามทฤษฎีนะครับพี่น้อง อันที่เป๊ะๆ นั่นก็คือถ้าเขามีโรงเรือนหรือว่ามีโดมนะครับ ปลูกแบบปิดนะครับ แบบนั้นโอเคนะครับ เป๊ะๆ ของเขาอยู่ แต่เขาปลูกใส่ดินจังซี่นะครับ เพราะว่าบ้งแมลงกะจักมันสิมาตอนใดนะครับ เราก็ต้องแก้ไขปัญหาเฉพาะหน้าไปนำนะครับ ฝากพี่ฝากน้องไว้แน่ก็แล้วกันนะครับผม จะได้ก็ขอบคุณนะครับ ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมคลิปของบ่าวนาคานะครับ ตอนนี้นะครับ ยอดผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆ นะครับ ต้องขอขอบคุณหลายๆ กันแล้วกันนะครับ จะได้ก็ถ้าชื่นชอบนะครับ ในสไตล์แบบไทยสดๆ แบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปนำนะครับ ให้ผู้เพิ่นที่บ่มีโอกาสได้เบิ่ง ได้เบิ่งนำแน่ก็แล้วกัน <laughs> เนาะ พี่น้องเนาะ ซอยกัน ซอยกันดันครับ บางคลิปตอนนี้กำลังใกล้สิฮอดหมื่นวิว หมื่นคนดูแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นก็ซอยกันดันแน่พี่น้อง ตอนนี้ยังบ่ได้หยังกับยูทูบดอกครับ แต่ว่าอยากให้พี่น้องได้เบิ่งหลายๆ คนนะครับ เบิ่งพี่น้อง โอ้ย เป็นตาสอนเนาะ ทั้งดอกทั้งหน่วยจ่อหลายครับ ถ้าฉีดยาได้ก็โอเคเลยนะครับ คิดว่าเป้าหมายนะครับ ก็ยังตั้งไว้ส่ำเก่านะครับพี่น้อง สัก 400 500 กิโลต่อรอบนี้ คิดว่าต้องเอาให้ได้นะครับ ต้องเอาให้ได้ อาซั้นพื้นที่ตั้ง 1 ไร่เนาะพี่น้องเนาะ โอ้ ถ้าบ่ได้นี่ ขายขี้หน้าเลยนี่ โอ้ นี่แหละครับ ถ้าขจัดพวกนี้ได้ก็ได้นะครับ เอานะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ รบกวนเวลาพี่น้องมากะหลายแล้วนะครับ สำหรับท่านใดบ่เข้าใจต้องการอยากสิถามนะครับ ก็คอมเมนต์ถามมาได้ ทุกๆคอมเมนต์ที่ถามมาบางครั้งที่ถามว่ามะเขือเป็นยอดตายจั่งซั้นจั่งซี้ ถ้าบ่เห็นภาพบ่าวนาคาก็ตอบบ่ถืกคือกันนะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ อันดับแรกนี่นะครับ มะเขือปัญหาของมันก็คือพวกเพลี้ยพวกหนอนนี่แหละนะครับ ถ้าเฮากำจัดได้ พวกโรคบ่ค่อยมีนะครับ โรคบ่ค่อยมีรบกวนนะครับ และสำหรับท่านใดก็ย้ำอีกเทื่อนึงนะครับ สำหรับท่านใดที่ยังบ่ปลูกหรือว่าอยากจะปลูกเนี่ยนะครับ ถ้าปลูกเป็น 1 ไร่ขึ้นไปเนี่ยอย่าลืมนะครับ ความห่างส่ำบ่าวนาคาเว้าเลยนะครับ ความห่างระหว่างต้น เอาที่ 2 เมตร เอ้ย เอาที่เมตร 50 ถึง 2 เมตรนะครับ ความห่างระหว่างแถว 2 เมตร 50 ถึง 3 เมตรนะครับ บ่ต้องย้านว่าเปลืองพื้นที่นะครับ บ่าวนาคาปลูกรอบหน้าก็สิเอาส่ำนี้ล่ะพี่น้องนะครับ ถ้าเบิ่งนะครับ มันต้องได้ดีกว่านี้ เพราะว่าตอนนี้มันหนาแน่นซะเหลือเกินครับ การดูแลหรือว่าการฉีดยามันก็ฉีดยากเนาะนะครับ เบิ่ง อู้ย แต่เสียดายนะพี่น้องเนาะ เอาฝากกับพี่กับน้องไว้อีกนะครับ สำหรับคลิปของบ่าวนาคานะครับ นาคาชาแนลนั่นบ่มีแค่การทำการเกษตรเท่านั้นเด้อพี่น้องนะครับ บางครั้งนะครับ อาจสิถ่ายทอดเกี่ยวกับชีวิตความเป็นอยู่นะครับ การอยู่การกินนะครับ ของคนอีสานบ้านเฮานะครับ ถ่ายทอดให้พี่น้องได้รับชมกันนะครับ เพราะฉะนั้นท่านใดที่เข้ามาแล้วนะครับ ที่ยังบ่กดติดตามก็สามารถกดติดตามไว้นะครับ ก็จะได้ชมหลายๆเรื่องราวนะครับ อันดับแรกๆก็สิเอาเรื่องราวของชีวิตของเจ้าของ แล้วก็คนใกล้ตัวแถวๆนี้ไปก่อนนะครับ แต่ว่าอนาคตข้างหน้าก็อาจสิถ่ายให้พี่น้องได้รับชมถึงชีวิตการทำการเกษตรของคนอื่นแน่นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ท่านใดที่รับชมแล้วนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามไว้เพื่อสิบ่เป็นการพลาดคลิปหน้าๆ คลิปหน้าต่อๆไปนะครับ เอา สำหรับคลิปนี้ฝากไปเพียงแค่นี้นะครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ